แบบว่าบางเบามากนะผิวสมแบบจินเนี้ยก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Listen Jin นะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมารีวิวของเล่นใหม่ของ MAYBELLINE กันนะจ๊ะทุกคน ตัวนี้นะคะชื่อว่า MAYBELLINE New York Fit Me Face Tint นะคะ เป็น makeup base นะ เป็นชิ้นผสมวิตามินซีนะคะ เขาบอกว่าเป็น makeup นะคะที่จะให้งานผิวเนื้อ matte ดูเป็นธรรมชาติ บางเบาสบายผิวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาผสมวิตามินซีที่จะช่วยลดเลือนจุดด่างดำเนาะหากใช้เป็นประจำทุกวันนะคะ หน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ สีแบบว่าสวยๆเลิศๆอยู่นะทุกคน ตัวนี้นะคะเขามีทั้งแบบขวดแล้วก็แบบซองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบซองนะคะ ที่จินเนี่ยไปซื้อมาจากเซเว่นเนาะ ก็แบบสามารถไปหาซื้อได้ตามเซเว่นทั่วประเทศเลยนะคะ รูปทรงก็คือแบบซองเหมือนรุ่นนู้นเลยที่เขาทำออกมาก่อนหน้านี้ที่ตัวสีเขียวๆกับฟ้าดำๆอะฝาเกลียวเหมือนเดิมนะคะ นี่แอบใช้ไปแล้วด้วยนะประเด็นนะ จริงๆแล้วก็คือแอบใช้ไปแล้วตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วก็ไม่ได้ถ่ายเปิดคลิปก็เลยอ่ะมาเปิดคลิปกันก่อนเลยก่อนจ้ะทุกคนอ่ะตัวนี้นะคะปริมาณที่เขาให้มานะจะอยู่ที่ 5 ml นะราคา 49 บาทนะจ๊ะมีขายที่เซเว่นทั่วประเทศไทยเฉดสีที่เขาให้มาเนาะสำหรับแบบซองนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 เฉดสีด้วยกันนะจะมี 03 05 แล้วก็ 07 นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น 07 นะทุกคนนี่เขาจะมีเขียนบอกตรงนี้ไว้นะคะสำหรับคนที่ผิว2สีใดๆคือเข้มแหละเข้ม ส่วนแบบขวดเนี่ยของเขาเนี่ยเขาจะมีถ้าจำไม่ผิดน่าจะมี 6 เฉดสีด้วยกันนะคะสำหรับแบบขวดเนาะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อของเขากันก่อนดีกว่านะคะ ทุกคนว่าจะบางเบาเท่าน้ำหนักตัวจินไหมเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันก่อนดีกว่านะคะ ทุกคนว่าสีเนื้อสัมผัสเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าทาบนนี้นะ อ่ะเนื้อของเขาก็จะได้สีประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่มันเข้มอยู่เด้อสีเนี้ย07อ่ะ ก็เกลี่ยไปแล้วนะคะ รู้สึกว่าน้องเกลี่ยง่ายนะทุกคนไม่หนืดนะ คือใช้นิ้วเกลี่ยก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ฟองน้ำเนาะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็คิดว่าสี07 นี้นะคะ เบอร์07 นี้เนี่ยเหมาะกับสีผิวของจินอยู่นะทุกคนดู ไม่ต้องดูเส้นเลือดนะคะ เส้นเลือดมันเยอะมาก ก็จะได้ประมาณนี้เปรียบเทียบนะคะสำหรับสองข้างเนาะที่ลงตัว Maybelline ตัวนี้ไปนะคะ นี่ก็ถือว่าเข้ากับสีผิวจินอยู่นะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เกลี่ยไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าน้องแห้งไวนะทุกคน ในส่วนของกลิ่นของเขานั้นนะคะ ก็จะอารมณ์ กลิ่นรองพื้นก่อนหน้านี้ของเขาอะนะคะไอตัวสีเขียวเขียวฟ้าๆนั้นอะคือกลิ่นคล้ายๆกันเลย ไม่มีความฉุน ไม่มีความเหม็น ไม่มีความฉุนอะไร แล้วก็ไม่มีน้ำหอมประมาณนี้ดีกว่า ก็โอเค กลิ่นถือว่าโอเคนะคะ เล็กๆน้อยๆเนาะคือมันไม่แสบจมูกอะทุกคนก็ใช้ได้นะ เดี๋ยวเราจะมาลงกันที่หน้านะคะ ทุกคนจะเริ่มจากผิวข้างนี้ก่อนเนาะก็จะเห็นว่าหน้าของจินตนานั้น สิวขึ้นเต็มเลยจ้า ดูจ้าทุกคน ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรจะเป็นแพ้สกินแคร์ตัวไหน หรือว่าจะ เกิดจากการที่ไม่เป็นประจำเดือน แล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดจากการกินชานมเยอะเกินไปไหมเพราะว่า
เมื่อก่อนกินชานมทุกวันแล้วสิวก็ขึ้นแบบนี้ แต่ตอนนี้ก็กินทุกวันเหมือนกันก็กินเกือบทุกวันนะคะ พยายามเบาแล้วเนาะ ก็ช่วงนี้ก็พยายามเบา ก็เบาลงไปบ้าง สิวเบาลงไปบ้างนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่ พยายามที่จะงดในสิ่งของแปลกปลอมที่ตัวเองแบบว่าเมื่อก่อนไม่เคยกินแล้วแบบตอนนี้กินประจำอะไรเงี้ย ก็พยายามงด อย่างเช่นชานมเนี่ยก็จะพยายามงดบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ว่ายังไม่ตัดขาด คือตัดใจกับน้องไม่ได้จริงวันนี้ก็กิน
อ่ะก็นอกเรื่องมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเรามาลงกันที่หน้ากันดีกว่านะคะ ทุกคนตอนนี้คือร้อนมาก พัดลมไม่เปิด อ่ะเดี๋ยวเรามาลงข้างนี้กันก่อนดีกว่านะคะ เริ่มจากข้างนี้เนาะ โอเค โอเคค่ะทุกคนอันนี้ก็คือผิวหน้าหลังจากที่ลงเสร็จนะคะ ก็จะได้อารมณ์ผิวประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะเห็นว่าน้องเนี่ยจะให้การปกปิดนิดนึงนะคะ ก็ถ้าดูในกระจกเนี่ยก็ยังเห็นรอยดำอยู่นะคะ แต่ว่าก็ช่วยแบบว่าเบลอๆไปได้นิดนึงนะคะ แล้วก็ในส่วนของสีนะทุกคนก็คือเข้ากับสีผิวจินเลยนะคะ นี่เป็นเนื้อเดียวกันเลยทุกคน นะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะให้อารมณ์แบบว่า เบลอรูขุมขนให้นิดนึงนะคะ หลังจากที่ลงเจ้าตัวนี้ไปแล้วเนาะ ก็รู้สึกว่าหน้าของเราเนี่ยดูเนียนขึ้นนะคะ เปรียบเทียบกับข้างนี้นะ อ่ะ ดูใกล้ๆ เปรียบเทียบกันสองข้างนะคะทุกคน นี่ก็จะสังเกตเห็นว่าข้างนี้ก็คือรอยดงรอยดำเนาะ ผิวอันน่าเกลียดนะคะ แล้วก็รูขุมขนกว้างๆเนาะ นะ แล้วก็ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะให้อารมณ์แบบผิวเนียนขึ้นมานิดนึงนะคะ จะดูแบบว่ามีความสว่างขึ้นนิดนึงเนาะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ เปรียบเทียบเลยนะคะ ระหว่างข้างที่ลงเจ้าตัว Maybelline ตัวนี้ไปนะคะ กับข้างที่ไม่ได้ลงนะ ก็จะอารมณ์นี้เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจีจะขอลงอีกข้างหนึ่งเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนอันนี้คือผิวหน้าหลังจากที่ลงไปสองข้างแล้วนะคะ ก็จะได้อารมณ์ประมาณนี้เลยเนาะสำหรับตอนนี้นะคะรู้สึกว่ามีความบางเบาผิวเนาะก็ไม่หนักหน้าไม่เหนอะหน้านะคะไม่รู้สึกว่ามีอะไรอยู่บนผิวหน้านะแบบว่าบางเบามากนะก็ในความรู้สึกของจินนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะไม่ได้แบบว่าออกเป็นแมตต์จนเกินไปนะก็คือมีอารมณ์แบบว่า ยังฉ่ำๆหวานๆอยู่นิดนึงนะคะไม่ได้แบบให้อารมณ์แบบว่าแมตต์จ๋านะทุกคนสำหรับคนที่ผิวผสมแบบเราอะคือผิวผสมแบบจินเนี้ยก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะคะทุกคน ก็ได้อารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะถ้าเปรียบเทียบระหว่างตัวก่อนหน้านี้กับตัวนี้สำหรับความรู้สึกของจินอะตัวนี้จะ แมทไม่เท่าตัวก่อนหน้านี้นะทุกคนตัวนี้นะคะจินได้ทดสอบความติดทนนู่นนี่นั่นเนาะไปทั้งหมดประมาณ 6-7 ชั่วโมงด้วยกันนะคะคือลงตั้งแต่6 โมงเช้าอะเพราะว่าวันนี้มีงานเช้าใช่ปะคือต้องไปงานข้างนอกเนาะก็เลยแบบว่าอ่ะทดสอบตัวนี้เลยแล้วกันอะไรเงี้ยก็ทาไปตั้งแต่ลงไปตั้งแต่6 โมงเช้านะคะเวลาผ่านไปประมาณ 6-7 ชั่วโมงประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนะคะที่ได้ทดสอบกันไปเนาะก็ถือว่าโอเคเลยนะคะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวขอไป ลงแป้งฝุ่นทับอีกนิดนึงนะคะในความรู้สึกของจินคือมันต้องมีแป้งฝุ่นทับอะไรใดๆก็ตามมันต้องมีแป้งฝุ่นทับอะขอนิดนึงนะคะทุกคนเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะ
A few moments later.
โอเคค่ะทุกคนก็กลับมาสรุปผลกันดีกว่านะคะนี่คือผิวหน้าหลังจากที่ลงแป้งฝุ่นทับไปแล้วนะคะทุกคนก็จะได้อารมณ์นี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาสรุปผลกันเลยดีกว่านะคะสำหรับเจ้าตัว MAYBELLINE ตัวใหม่ตัวนี้นะคะว่าอะไรยังไงเนาะก็เรื่องที่1เลยนะคะสำหรับเนื้อของเขาเนาะมีความที่ไม่เหนอะหนะเนาะการเกลี่ยอะไรเงี้ยคือสามารถใช้นิ้วเกลี่ยได้เลยคือไม่ต้องใช้ฟองน้ำเลยนะคะนี่ก็คือเป็นความสะดวกอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่แบบไม่ชอบใช้ฟองน้ำหรือว่าไม่อยากพกฟองน้ำไปนู่นนี่นั่นนะคะนี่ก็คือ โอเคเลยนะคะแล้วก็สีในเบอร์ในส่วนของเบอร์ 07 เนาะทุกคนก็เข้ากับสีผิวของจินพอดีเลยนะคะไม่สว่างกว่าผิวหรือว่าไม่เข้มเกินไปนะคะคือแบบว่าโอเคเลยเพราะถ้าใครเป็นผิวสองสีแบบจินเนาะใครมีสีผิวพื้นผิวแบบจินอะไรเงี้ยก็สามารถไปหาซื้อเบอร์ 07 เบอร์ 07ก็สามารถไปหาซื้อเบอร์ 07 กันได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของกลิ่นเนาะคือกลิ่นของเขาเนี่ยก็จะอารมณ์เหมือน เจ้าตัวรองพื้นที่ผ่านมานะคะซองสีดำฟ้าๆของเขาอะทุกคนคือกลิ่นคล้ายๆกันเลยนะคะแต่ว่าอันนี้คือในความรู้สึกของจินอีกเหมือนกันนะรู้สึกว่าตัวนี้กลิ่นมันเบากว่านิดนึงนะคะทุกคนอันนี้ไม่รู้นะไม่รู้ว่าอะไรยังไงนะคะแต่ว่ารู้สึกว่ามันเบากว่านิดนึงหรือจมูกไม่ดีวะกูเป็นโควิด นะคะ ก็จะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ แล้วส่วนของการติดทนเนาะสำหรับที่แบบว่าไปทดสอบ 6-7 ชั่วโมงมานะคะ ตัวนี้ก็ยังติดทนกับผิวอยู่นะคะ ลองใช้ cleansing เช็ดแล้วเนี่ยก็ยังแบบหลุดติดออกมาเนาะ แล้วก็สำหรับการเช็ดก็คือเช็ดออกง่ายด้วย ในส่วนของการติดแมสไหมนะคะ นี้บอกเลยว่ามีนิดนึงนะคะ แอบติดแมสมานิดนึงเหมือนกันนะคะ บริเวณจมูกเนาะ เนี่ยบริเวณสันตรงนี้นะคะ ที่เราขยับบ่อยๆอะไรเงี้ย มันก็จะมีการแบบว่าเล็ดลอดติดออกมานิดนึง แล้วก็บริเวณตรงนี้ที่แมสมันถูอะทุกคน แล้วก็ในส่วนของเรื่องคุมมันอะไรเรื่องของความมันอะไรเงี้ย เขาก็ไม่ได้เคลมเนาะว่ามันคุมมันนู่นนี่นั่นเนาะทุกคน แต่ว่าในความรู้สึกของจินอะหลังจากที่ทดสอบไปประมาณ 6-7 ชั่วโมงอะคือให้ความรู้สึกว่า หน้าก็มีความมันน้อยนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ในระดับพึงพอใจนะคะ ไม่แบบว่ามันเยิ้มจนเกินไปอะไรเนี้ยก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ ทุกคนก็ยังถือว่ารับได้อยู่นะคะสำหรับเรื่องของความมันบนผิวหน้าเนาะค่ะนะคะแล้วมีความพึงพอใจเลยนะคะ แล้วก็ให้อารมณ์แบบว่าไม่เนื้อแมตจ๋าจนเกินไปนะคะ ก็ยังให้ทิ้งความ ชุ่มชื้นไว้บนผิวหน้าอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนแบบผิวมันผิวผสมอะไรเงี้ย เราใช้แล้ว เรายังแบบรู้สึกว่ามันโอเคอะจินลืมบอกไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกด้วยนะว่า มันไม่ทำให้เรา อุดตันผิวนะคะก็สำหรับคนที่เป็นสิวแบบจินอะไรนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับผิวที่บอบบางเนาะมีแนวโน้มการระคายเคืองง่ายอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้ได้เนาะโอเคค่ะ ทุกคนก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการรีวิวเจ้าตัวนี้นะคะ ก็ ถ้าใครชอบนะคะจินก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ติดตามนะว่าต่อไปเนี่ยจินจะมารีวิวอะไรนะคะ ทุกคนสัญญาว่าจะทำคลิปบ่อยๆนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนคลิปนี้จินก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย